มีการเอาข้อมูลเหล่านี้ไปต่อรองทางการเมืองไปหาผลประโยชน์ทางการเมืองและหวังว่าจะมีโอกาสไปร่วมรัฐบาลนี่คือสิ่งที่มาขัดขวางไม่ให้ผมอภิปรายนี่คือพฤติกรรมของปีศาจร้ายในห้องแอร์ผมย้ำนะครับเพื่อนสสในพรรคเพื่อไทยทุกท่านเรายังเป็นเพื่อนกันผมรักเคารพทุกท่านพรรคเพื่อไทยเป็นรักเป็นพรรคที่ผมรักและผมผูกพันมาตั้งแต่พรรคไทยรักไทยล้มลุกคลุกคลานต่อสู้ด้วยกันมาตลอดผมไม่เคยบอกว่าพรรคไม่ดีไม่เคยบอกว่าเพื่อนสสไม่ดีแต่ผมกำลังต่อสู้กับอสุรกายปีศาจร้ายที่อยู่ในพรรคสุดท้ายก็ทำกับผมอย่างนี้ที่ผมย้ำกับพรรคเพื่อไทยว่าทำไมผมจะอภิปรายไม่ให้ผมอภิปรายผมถามเป็นพันครั้งหมื่นครั้งล้านครั้งอภิปรายไม่ได้ก็ฝากไปถึงอสุรกายร้ายและก็ปีศาจในห้องแอร์ของพรรคเพื่อไทยถ้าคุณทำอย่างนี้เนี่ยสสที่มีคุณภาพของพรรคเนี่ยจะต้องออกหมดเลยเหลือเฉพาะที่อยู่กับคุณแล้วก็สาวกคุณไม่กี่คนเท่านั้นผมก็มารู้ว่าไอ้ปีศาจร้ายในห้องแอร์นี่ต่อสู้อะไรก็สุดแล้วแต่ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนทั้งสิ้นและพวกพ้องบางทีก็ไปทำการเมืองแบบที่ไม่สร้างสรรค์เท่าที่ควรผมใช้คำว่าเท่าที่ควรนะผมจะพูดอะไรมากกว่านี้ไม่เหมาะสมก็ทำให้กระทบกระเทือนไปถึงท่านนายกทักษิณชินวัตรผมพูดความจริงทุกประการผมท้าได้ทุกเวทีทุกที่และถ้ายังไม่หยุด ผมจะมีเรื่องที่แสบกว่านั้นแฉให้หมดเลยนะผมบอกให้นะครับว่าเราจากกันด้วยดีผมไม่ได้มีปัญหากับพรรคเพื่อไทยไม่ได้มีปัญหากับสสแต่ผมมีปัญหากับปีศาจร้ายในห้องแอร์และสิ่งที่ทำกับผมนั้นเนี่ยโหดเหี้ยมอำมหิตเพราะตั้งแต่นายทุนมาครอบพรรคเนี่ยพรรคเพื่อไทยมันเปลี่ยนไปอุดมการณ์เปลี่ยนไปผมจึงยืนหยัดต่อสู้ด้วยอุดมการณ์นะฮะแน่จริงนะปีศาจออกมานะปะทะกับผมได้เลยทุกเวทีผมอยากจะถามคุณอีกหลายประเด็นเลยผมมั่นใจว่าคุณตอบสังคมไม่ได้
ที่บอกว่าเป็นปีศาจร้ายเนี่ยเป็นกลุ่มไหนคะกรรมการบริหารพรรคหรือยังไงอะคะ
ก็มีบางคนเป็นกรรมการบางคนไม่เป็นกรรมการเพราะว่าไม่แน่จริงไม่กล้าประกาศตัวเป็นกรรมการ
เราจะมีการดำเนินการฟ้องร้องกับพรรคไหมคะเพราะว่าดูเหมือนเราจะเข้าข่ายเรื่องของการยุบพรรคมีคนชี้ช่องมาในลักษณะเนี้ย
ผมคงทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกเพราะว่าผมเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพรรคนี้มาแต่ผมก็ทราบว่ามีหลายท่านเนี่ยได้ฟ้องร้องนะกรณีนี้กับพรรคไปแล้วนะครับผมเจ็บปวดกับปีศาจร้ายในห้องแอร์และผมจะต่อสู้กับไอ้พวกนี้เท่านั้นเองไม่ได้ต่อสู้กับพรรคและไม่ได้ต่อสู้กับคุณนายกทักษิณนะหรือว่าสสในพรรคผมรักเคารพทุกคน และพรรคที่ผมจะอยู่นั้นเนี่ยเราจะมีการนัดคุยกันเมื่อสักครู่นี้หมอระวีก็มาคอยผมแล้วนะก็จะมีการคุยกันถึงความร่วมมือกันว่าจะทำยังไงนะครับทั้งสามพรรคนี้ก็คือพรรคในกรอบที่ผมจะตัดสินใจประกาศดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือพรรคที่ผมได้รับเสียงจากประชาชน ให้มาอยู่ด้วยกรณีคุณหมอระวีท่านดีตรงไหนท่านบอกว่าท่านเนี่ยเป็นประชาธิปไตยสายกลางนะและท่านไม่ยึดโยงซ้ายและขวาและท่านจะทำเพื่อประโยชน์ชาติถึงแม้จะเป็นพรรคเล็กและบางครั้งจะมีภาพว่าไปอยู่กับรัฐบาลแต่ด้วยจุดยืนอย่างนี้เนี่ยผมทำงานร่วมได้ส่วนอาจารย์นิคมนั้นเนี่ยโดยส่วนตัวสนิทกันนะคุยกันรู้เรื่องและยินดีจะให้ความร่วมมือกันในทุกรูปแบบและท่านเสรีพิสุทธิ์ผมได้ไปพบท่านเป็นการส่วนตัวท่านเปิดกว้างเลยแล้วก็อยากเห็นสิ่งใหม่ๆอยากเห็นสิ่งดีๆอยากจะเห็นการหลอมรวมของพรรคการเมืองและยังมีอีกหลายพรรคการเมืองที่จะมารวมตัวกันนะดังนั้นผมก็ขอประกาศไว้ณตรงนี้ด้วยสุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกสื่อมวลชนว่าผมเจ็บปวดมากที่พรรคเพื่อไทยยอมปล่อยให้อสุรกายร้ายเหล่านี้ปีศาจในห้องแอร์เหล่านี้ขับผมออกจากพรรคทั้งๆที่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดท่านตั้งข้อกล่าวหาผมว่าเป็นกบฏเป็นปฏิปักษ์ทำลายชื่อเสียงพรรคจริงๆผมไม่เคยคิดและไม่เคยทำสิ่งที่ผมอยากจะฝากไปถึงปีศาจในห้องแอร์ก็คือว่าความเป็นจิตวิญญาณนักสู้ของสสปวงชนชาวไทยอย่างศรัณย์วุฒิ สรัลเกตนั้นได้ทำทุกอย่างเพื่อประเทศชาติและสมศักดิ์ศรี
คำตอบจะได้เมื่อไหร่คะ
ก่อนก่อนก่อนที่สามสิบวันจะครบนี่นะฮะครับก่อนสามสิบวันนี้ครับคิดว่าภายในอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะสรุปได้แล้วผมไม่รอครบสามสิบวัน
แล้วแนวโน้ม
เดี๋ยวจะทำไม่ทัน
แนวโน้มทั้งสามพรรคที่คุยเนี่ยอันไหนมีเปอร์เซ็นต์มากที่สุดครับ
ครับ คือคือต้องบอกว่าวันนี้มีมีเปอร์เซ็นต์ทุกพรรคเพียงแต่ต้องคุยกันว่าในหลักการ เงื่อนไขวิธีการทำงานโครงสร้างพรรคจะไปยังไงไม่ใช่เจอปุ๊บรักปั๊บรักแรกพบแล้วก็ไปถึงก็ไปมีปัญหากันระหว่างทางนะเราต้องคิดให้ดีหัวใจสำคัญในการรวมพรรคหรือว่าในความร่วมมือก็คือว่าเราจะต้องยึดโยงว่าทำยังไงให้ประชาชนประเทศชาติได้ประโยชน์เป็นที่ตั้งแล้วทำหน้าที่สสปวงชนชาวไทยได้ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายฝ่ายค้านก็ดีทำหน้าที่ให้เขาได้ดีที่สุดนะไม่ถูกปิดกั้นไม่ถูกกดทับให้เอกสิทธิ์สสเรื่องนี้สำคัญมากนะครับผมได้คุยกับทุกพรรคว่าถึงเวลาต้องให้เอกสิทธิ์สสสองเรื่องหนึ่งคือเรื่องการทำหน้าที่อภิปรายในสภาสสเขาเรียกมาเลือกมาเพื่อมาต่อสู้ให้เป็นปากเสียงพี่น้องประชาชนถ้าเลือกมาแล้วอภิปรายไม่ได้จะมาทำอะไรนะอันที่สองเลยก็คือว่าเวลาจะโหวตนะฮะจะลงมติก็ให้เป็นเอกสิทธิ์ของสสให้ดูด้วยว่าในแต่ละประเด็นเราควรจะโหวตแบบสร้างสรรค์ให้ประเทศชาติได้ประโยชน์อย่างไรไม่ได้ถูกคุมถุงชนทางการเมืองซึ่งทั้งสามพรรคเห็นด้วยกันตรงกันว่านี่คือการแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างและทำให้เรามองว่าเราไปด้วยกันได้ ครับ